ทายคำบนหัว กินข้าวแล้วเราต้องทำไม
กลืน เวลาแม่เจอไม่พูดด้วยจะทำไง
เศร้าเหรอ
เต้น
กางเกง เอาเอาหนังสือมามาทำอะไร
อ่าน
เออ
วิ่ง
อ๋อตอนนี้ครูปล่อยไปไหน
กลับบ้าน พอเพื่อนพี่ทำพี่พี่จะเป็นไง
ร้องไห้
หน้าอย่างเงี้ย
โกรธ
เออ
เวลาที่หนูแกล้งเพื่อนเพื่อนหนูจะบอกว่าอะไร
เป็นคนยังไง
คนไงเป็นคนไง
นิสัยเสีย
ไม่ใช่ ไม่ดี
ต้องไป
รักอะไรเพื่อน
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง มีปีมีเดือนแล้วก็วัน
เออเวลาคุณครูชมอ่ะ
เก่งมาก
โอเค
เล่นสัตว์มีหนวด แมว เวลาเรียนภาษาไทยเราต้องเอาอะไรขึ้นมา
หนังสือ
เออ เออเนยทำไม ฉลาด ใช่
เก่งมาก